เจริญพรสาธุชนทุกท่าน วันนี้มาพบกับอาตมาภาพ พระประกรณ์จันทาโภ กับสื่อสารภาษาเขมรได้ง่ายนิดเดียว วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับคำศัพท์ เกี่ยวกับยานพาหนะ คำแรก เครื่องบิน ภาษาเขมรพูดว่า ยนฮอก ยนฮอก แปลว่าเครื่องบิน คำที่สอง เรือ ภาษาเขมรพูดว่า ตูก ตูก คำที่สาม รถแท็กซี่ ภาษาเขมรพูดว่า ลานตะสี ลานตะสี คำที่สี่ คำสุดท้าย รถไฟฟ้า ภาษาเขมรพูดว่า รเตเพลิงอาเกสนี รเตเพลิงอาเกสนี สำหรับวันนี้ขอจบคลิปนำเสนอเพียงเท่านี้ นัตถิโลเก อนิฏฐิโต ผู้ไม่ถูกนินทา ไม่มีในโลก เจริญพร